สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะครับคนราศีตุลลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer หกสิบเก้า ซึ่ง อ่า สามหกเก้า นะครับ จะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะครับเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับได้ยินตั้งแต่สิ่งนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับซึ่งจะเป็นเกือบเดือนเนี่ยนะครับผมจะลดค่าครูให้สำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็เลยจะมีโปรโมชั่นนะครับจัดให้ซะหน่อยนะครับในเรื่องของปลายปีนั่นเองนะครับก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแบบราคาที่ ถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับก็สามารถแอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับอืมทีนี้เรามาดูนะครับเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงครับได้แก่ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์และดาวเกตแต่มีดาวศุกร์ย้ายราศีสองรอบแต่คลิปนี้จะไม่เป็นการอธิบายเรื่องของดาวย้ายนะครับแต่จะอธิบายเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับพยากรณ์สินะครับไม่ใช่ไม่ใช่อธิบายนะพยากรณ์นะครับอ่ะทีนี้ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ขณะนี้โคจรอยู่ในราศี อ๋อย้ายย้ายราศีสองครั้งใช่ไหมครับหนึ่งมกราคมหกหกเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีมังกรก่อนนะครับก็เสิร์ชเข้าไป ดาวศุกร์เจอกับดาวเสาร์ก่อนเลยนะครับก็คือตนุพันธุตนุพันธุหมายถึงตัวตนอย่างน้อยเราจะรู้สึกว่าอยากมีครอบครัวอยากมีอสังหาอย่างเงี้ยครับอ่าอยากมีพวกบ้านรถที่ดินต่างๆนะครับถามว่ามีได้ไหมไม่ได้ในเดือนนี้ยังไม่โอเคนะครับไม่ใช่หมายถึงว่าเดือนนี้ต้องขออภัยยี่สิบสี่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่มกราคมคุณจะผิดหวังทั้งหมดเลยครับดังนั้นอย่าคาดหวังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปรีบไปติดต่อบางคนจะขอกู้อย่างเงี้ยครับอย่าเพิ่งนะครับรอวันที่ยี่สิบห้าก่อนนะครับตนุพันธุอยากได้ความมั่นคง ปกติมันต้องได้นะแต่มันเจอกับดาวเสาร์คู่ศัตรูคู่ศัตรูมีอยู่หลายคู่ครับอันดับแรกคือเป็นเอกเป็นเด่นคืออาทิตย์อังคารแตกหักอุบัติเหตุบาดเจ็บนะครับคือเลือดตกยางออกสองคือ พุธราหูคือการมีปัญหาเรื่องของคำพูดเรื่องของ วาจานะครับทะเลาะกันและรวมถึงการเป็นคดีความอันดับสามศุกร์กับเสาร์เส้นศัตรูหมายถึงคู่ต่ำกว่าตนหมายถึงว่าเป็นคู่ดาวนะคู่ดาวที่ต่ำกว่าตนคู่ดาวที่มันไม่ถูกโฉลกไม่ควรจะอยู่ในชีวิตของเราแต่มันมาเจออย่างเงี้ยครับแล้วก็ สุดท้ายก็คือศุกร์เสาร์จะหมายถึงว่า ผิดหวังนะครับอืมดังนั้นวิธีการแก้อย่าคาดหวังถ้าไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังโอเคไหมอืมก็ประมาณว่ายี่สิบห้ามกราคมหกหกเข้าสู่เรือนปุตตะก็แปลว่า จะได้สิ่งใหม่ๆตัวเราจะมีการคิดโครงการใหม่จะมีโปรเจกต์ใหม่ตัวเราจะได้ความสุขสนุกสนานรื่นเริงมีเรื่องบันเทิงเริงใจเพราะเป็นดาวศุกร์ด้วยอ่านี่คือข้อดีแต่ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมก็จะเข้ามามีดาวเกตอยู่ ก็แปลว่าอาจจะมีเรื่องวาวุ่นใจเล็กๆน้อยๆ เครียดกังวลเล็กๆน้อยๆกับคู่ตรงข้ามนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามีความสุขก็จริง แต่บางทีมันคิดมากอ่ะ คุณรู้จักพระแม่ปารวตีไหม อ่ะ ก็คืออ่าพระแม่ศักติเนี่ย ก็คือทางฮินดูอ่ะ ถ้าใครเคยดูอ่าพระพิฆเนศเอ่ย ก็คือดูซีรีส์อินเดียครับ พระพิฆเนศเอ่ย พระศิวะเอ่ย ต่างๆนานานะครับ ก็คือเทพหลายองค์เนี่ยก็ถ้าใครรู้จักพระแม่ปารวตี ก็คือพระแม่ทุรคาที่นั่งอยู่บนหลังสิงโตครับ อ่า แต่ส่วนคนหลายคนอาจจะรู้จักพระแม่ปารวตีมากกว่า เป็นมเหสีของหรือเป็นเทวีนะครับของพระศิวะนะครับ พระศิวะ พระศิวะคือผู้ที่มี เอ่อ หนัง หนังเสือ ห่มตัวแล้วมีงูพันคออยู่นะครับ อ่ะ สังเกตง่ายๆ ก็คือ เอ่อ ภรรยาของพระศิวะที่มีงูพันคอครับ นั่นแหละคือพระแม่อุมานั่นแหละ อ่า พระแม่อุมาเนี่ย พระแม่ปารวตีเนี่ย เป็นขี้โกรธขี้โมโหนะครับ เป็น เป็นคนที่แบบว่าชอบวาวุ่นใจ กังวลใจ กังวลใจแต่เรื่องสามีกับเรื่องลูก วันๆนี้กังวลแต่เรื่องเนี้ยนะครับ กังวลแต่เรื่องสามีกับเรื่องลูกนี่แหละ เพราะว่า เอ่อ พระปารวตีได้บอกว่าตัวเองเนี่ย เป็นก็เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ อ่า ก็อยากได้ความรักความอบอุ่นกับครอบครัวประมาณนี้นะครับ ทั้งสามีและก็ลูก คือพูดง่ายๆว่าก็เหมือนคนปกตินี่แหละจำไว้ว่าเทพฮินดูเนี่ยเหมือนคนเลยครับ คือนิสัยใจคอยังมีความรักความโกรธความหลงครับ มีทุกอย่าง ก็คือเขาถึงบอกว่าเวลาขอพรเนี่ยไปขอเทพฮินดูจะสำเร็จมากกว่า เพราะว่ายังมีความโลภอยู่ แต่ถ้าเป็น เอ่อ พระเนี่ยอย่าไปขอพรนะครับ ขอแค่ว่าเออสุขภาพแข็งแรงให้เราเอ่อมีปัญญาอะไรพวกนี้ได้ แต่อย่าไปขอความร่ำรวยขอความรักขอความอะไรไม่ได้ครับ เพราะพระไม่มีความรักดังนั้นให้เราไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ เงินก็เหมือนกันเข้าใจไหมครับ พระคือผู้ขอ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่สามารถให้เงินเราได้ เพราะท่านเองก็ไม่มี โอเคไหม อืม ทีนี้เรามาต่อนะครับ เรื่องของ ความสุขความ มันก็จะว้าวุ่นใจเหมือนพระแม่ปารวตีอย่างที่บอกไปนะครับ คือไม่ไม่เกิดเรื่องอะไรบางทีก็กังวลไปเองอย่างเงี้ยครับ อืม ก็ประมาณนั้น ก็ถือว่ามีความสุขแต่พยายามปล่อยวางมองโลกในแง่ดีนะครับ ช่วง ที่ดาวศุกร์ดีก็คือ ยี่สิบห้า มกราคม นับไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ โอเค ต่อไปเรื่องของการงานบ้างนะครับ ในเดือนนี้ การงานของคุณเป็นดาวจันทร์ไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้ในรายเดือน แต่จะบอกกว้างๆในรายปี ก็คือยังได้ตำแหน่งอธิบดีอยู่ จะเปลี่ยนในช่วงเมษายนอีกสี่เดือนเท่านั้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็เราดูว่าจะเปลี่ยนเป็นตำแหน่งอะไร แต่ปีนี้อธิบดีแปลว่าการใช้สมองการใช้ปัญญาการวางแผนการควบคุมดูแล คือพูดง่ายๆว่าคุณต้องทำอะไรมากกว่าที่จะต้องนั่งรอเฉยๆ เพราะสองปีที่แล้วเนี่ยดี คือนั่งรอเฉยๆก็ได้นะครับ เรื่องของการงานมันก็ดีอยู่ แต่ปีนี้มันก็คือได้ตำแหน่งกลางๆ คำว่ากลางๆจึงหมายถึงว่าการใช้สมอง การที่จะต้อง เอ่อ ผ่าน ผ่านเรื่องบางอย่างเพื่อให้ได้ผลสำเร็จนะครับคือพูดง่ายๆว่านั่งเฉยๆไม่ได้แล้วและดาวเสาร์ก็มาเล็งในการงานตลอดทั้งปีนี้นะครับแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าสองปีครึ่งอะนะครับอืม ปีที่แล้วปีนึงปีนี้ปีนึงอีก ประมาณเมษายนนะครับก็อีกครึ่งปีนะครับดาวเสาร์ก็จะย้ายขึ้นไปเรือนปุตตะนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับก็กลายเป็นว่าดาวเสาร์เล็งตลอดเวลาการงานก็จะมีความตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมตลอดเวลาก็หมายความว่าจะมีความเครียดความกดดันความกังวลอยู่บ้างบางทีก็ต้องแบกภาระด้วยเรื่องการงานแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเกิดงานที่แบกภาระเหนื่อยหนักนะครับสุดท้ายจะเกิดความมั่นคงขึ้นเองนะครับแล้วก็จะได้บ้านได้รถได้อสังหาตามที่คุณต้องการอย่าลืมว่าเราทำงานหนักทุกวันเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้มีบ้านไหมมีครอบครัวไหมนั่นแหละครับมีเงินไหมที่เป็นก้อนๆเนี่ยไม่ใช่แบบเงินที่กินวันๆเนี่ยหมายถึงเงินที่มีเงินเก็บอ่ะอ่านั่นแหละก็คือนี่แหละมันจะได้จากตรงนี้ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งมองดาวเสาร์ไม่ดีแล้วก็อย่าเพิ่งมองว่าความ ทำไมมันเหนื่อยเหลือเกินมันนู่นนั่นอืมชีวิตมนุษย์เราเกิดมาเพื่อความเหนื่อยครับบอกเลยว่า ขนาดคุณออกจากท้องแม่ยังต้องดิ้นเลยไหมครับอืมนั่นแหละก็เหมือนกันคือชีวิตเราไม่ได้สุขสบายจำไว้ว่าคนเราเกิดมาเป็นคนเนี่ยไม่มีวันสุขสบายหรอกครับ คือมีความสุขหมายความว่าแต่มันจะต้องตะเกียกตะกายก่อนก่อนที่จะมีความสุขเข้าใจไหมครับอืมไม่มีอะไรที่ประทานมาให้ตั้งแต่แรกก็เพราะเราก็ต้องดิ้นรนออกจากท้องแม่เหมือนกันครับอืมนั่นแหละก็ก็คือฉันใดฉันนั้นนะครับถ้าใครเข้าใจการกำเนิดชีวิตตั้งแต่ต้นเริ่มต้นนะครับก็จะรู้เลยว่าจักรวาลเนี้ยให้ความยากลำบากกับมนุษย์เรามาก่อนนะครับประมาณนี้ซึ่งดาวการงานเป็นดาวจันทร์โอเคจบต่อไปเรื่องของการเงินการเงินของดาว ของเรานะครับเป็นดาวพฤหัสบดีนะครับขณะนี้เป็นเกษตรในเดือนอริมันจะหมายถึงว่าดีเรื่องเงินกู้นะครับดีเรื่องของเงินผ่อนเงินกู้เงินอดอกเบี้ยข้อดีถ้าแบบไม่ใช่เป็นเงินกู้เงินผ่อนพวกนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าจะไปได้ดอกเบี้ยนะครับจะได้เงินโบนัสนะครับจะได้เงินไม่ใช่โบนัสขออภัยเป็นเงินดอกเบี้ยเป็นเงินที่แบบว่า เงินปันผลอ่าอะไรประมาณนี้ครับเพราะมันต้องใช้เวลา นะครับอริหมายถึงปัญหาอุปสรรคหมายถึงว่าหมายถึงความที่แบบมันไม่ได้ง่ายๆอ่ะมันต้องได้ยากนะครับตามจริงถามว่าโบนัสได้ไหมมันก็อาจจะเข้าใครเข้าเข้าเข้าเกณฑ์เรื่องของโบนัสก็ได้เพราะมันต้องทำงานทั้งปีก่อนถึงจะได้มันไม่ใช่รายเดือนใช่ไหมครับอ่ามันหมายถึงอะไรที่มัน เกินออกมานะครับก็คือพฤหัสหมายถึง อ่าเป็นกระดุมพระก็คือการเงินการเงินที่เป็นอรินั่นแหละการเงินที่เป็นอริหมายถึง เงินที่เอาไปลงประกันก็ได้ครับอืมประมาณนี้จะได้ ผลปันผลอะไรประมาณนี้ครับส่วนมากจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยและปันผลซะส่วนใหญ่นอกนั้นก็จะเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะครับถ้าไม่เป็นลูกหนี้ก็จะเป็นเจ้าหนี้ถ้าไม่เป็นเจ้าหนี้ก็เป็นลูกหนี้ประมาณนี้ครับคือหมายถึงว่าใครเป็นเจ้าหนี้ก็คือจะได้เงินนะครับจากคนที่ยืมไปแต่คนที่เป็นลูกหนี้ก็แปลว่าเราอ่ะก็ต้องใช้หนี้เขาไปก็คือข้อเสียนะครับใครเป็นลูกหนี้คือข้อเสียใครเป็นเจ้าหนี้คือข้อดีเนาะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย อืมการเงินเป็นอริหมายความว่า เป็นเงินประกันมากกว่าต้องเสียเงินไปประกันก็ได้นะครับข้อดีคือได้ประกันข้อเสียคือเงิน เสียประกันนะครับประมาณนี้ โอเค พี่ผมมาเกิดลัคนาตุลคนหนึ่งเกิดลัคนากันคนหนึ่งคนลัคนากันเนี่ยกำลังจะได้เสียเงินค่าประกันรถพวกนี้เยอะแยะเลยครับอ่าแต่ว่า คือมกราก็ได้กุมเอ่อธันวาก็ได้แต่พี่ผมจะชอบเป็นคนที่แบบว่าเออไม่มีปัญหาไม่ชอบมีปัญหาก็จะรีบๆจ่ายไปตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จ่ายนะแต่หมายถึงว่ายังไม่หมดธันวาไงเพิ่งเริ่มต้นเอ่อต้นเดือนธันวาเองประมาณนี้ทีนี้เรื่องของ อ่า อ่า นึกขึ้นได้พี่ผมอ่ะ คนลัคนาตุลอ่ะกำลังจะเรื่องของรถรถรถคือพันธุนะครับก็ดาวเสาร์เป็นเกษตรถามว่าได้ไหมเขาจะได้แน่นอนแต่ว่าเขาจะต้องมีการ active เยอะครับอ่าพูดง่ายว่าไม่ได้ง่ายนะคือพูดง่ายว่า เอ่อ เออเรื่องส่วนตัวไม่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 พูดมากดีกว่าเอาประมาณว่าเขากำลังจะได้รถนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นรถอันไหนคือเขาอ่ะได้รถต่อจากพ่อพ่อก็หมายถึงว่าแบบ เขาเขาเงินเดือนไม่สูงอะครับอืมเขาก็เลยแบบว่าอย่างตัวผมก็เงินเดือนไม่สูงแต่พี่อีกคนนึงที่เกิดลัคนากันเนี่ยเงินเดือนสูงคือพูดง่ายว่าเขาได้ได้รถคือเขาดาวรถ ไม่ได้ดาวสิเขาเรียกว่าซื้อสดรถมาแล้วนะครับก็คือแต่ไม่ได้ราคาสูงนะครับเป็นเป็นแค่แบบอีโคคาร์เฉยๆนะครับก็ถือว่าโอเคแต่เขาชอบคันเล็กเขาไม่ชอบคันใหญ่เพราะเวลาจอดมันง่ายอ่ะเขาก็มีแล้วทีนี้ตัวผมมันไม่มีเพราะนั่งกับพี่นะครับเพราะผมทำงานที่บ้านไม่จำเป็นต้องไปไหนแต่ว่าพี่อีกคนนึงอ่ะเขาทำงานนอกบ้านก็ไปอยู่กับ พี่สะใภ้นั่นเองนะครับก็เลยต้องหาคืออยากได้รถอ่ะพ่อผมก็เลยเอารถคันเก่าให้ให้พี่ไปแต่มันซ่อมบ่อยก็เลยยังกังวลอยู่ว่าจะยกเครื่องหรือจะซื้อใหม่อะไรประมาณนี้พ่อบอกว่าจะยกเครื่องดีไหมแต่มันก็แพงอ่ะแต่ อืมอะไรประมาณนี้ครับก็เลยคิดกันอยู่แต่ว่านั่นแหละมีเกณฑ์ว่าจะได้นะครับประมาณนี้นะแต่มันไม่ได้บอกเพราะมันถึงเดือนเมษายนดังนั้นเนี่ยก็คือมกราคมกุมภามีนาจนไปถึงเมษายนยังมีเกณฑ์ที่จะได้อยู่นะครับประมาณนี้เนาะยังไม่หลุดเกณฑ์นี้ต่อไปเรื่องของเพราะมันอยู่ในเกณฑ์ลัคนานะอ่าดังนั้นเนี่ยจะแรงจะค่อนข้างให้ประโยชน์ให้คุณกับเจ้าชะตาได้ดีนะครับประมาณนี้ ทีนี้เรื่องของ ความรักบ้างความรักของเราเป็นดาวอังคารตอนนี้กำลังอยู่ในเรือนมรณะและถอยหลังด้วยดังนั้นคุณจะย้อนอดีตเลยครับเขาย้อนอดีตหมายถึงว่าได้ไปเจอได้ไปคุยได้ไปสัมผัสกับคนเก่าที่เคย เลิกลากันไปก่อนเพราะมรณะหมายถึงความสูญเสียหมายความว่าใครสูญเสียจะได้เจออันนี้คือข้อดีแล้วแต่คนนะครับใครใครที่สูญเสียคู่รักจะได้เจอแต่ว่าต้องต้องใช้เวลานิดนึงแต่ใครที่เอ่อเคยเลิกกันไปแล้วก็จะกลับมาเหมือนกันนะครับก็หมายความว่าเอ่อ อ่าคู่ถอยหลังแปลว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เคยผ่านมาแล้วหมายถึงอ่าเป็นเป็นแฟนเก่าอะประมาณนี้ครับจะได้เจอนะสำหรับคนที่ต้องการแบบว่าอาจารย์คู่หายไปคู่เมื่อไหร่จะกลับมานี่แหละจะได้เจอแล้วครับคู่กำลังจะกลับมาแต่ถามว่ามาดีไหมไม่ครับเพราะอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าเอาปัญหามาให้หรือมีความเสียใจเหมือนเดิมครับต้องเลิกเหมือนเดิมหมายถึงว่าเราถ้าเรากลับไปคบคนใหม่คนเก่าก็จะเลิกเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยการกลับมาครั้งเนี้ยไม่ดีบอกว่าเลยว่าใครใจแข็งหรือเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังถ่ายทอดแปลว่า อย่าไปคือแก้วที่มันร้าวแล้วครับ ถึงมันจะใส่ถึงมันจะเป็นรูปร่างเหมือนเดิมแต่ใส่น้ำมันรั่วครับดังนั้นเนี่ย บาดแผลที่คุณเคยเจ็บมันมีอยู่ในใจดังนั้นเนี่ยพอไปสะกิดเรื่อยๆพอคบกันต่อมาหมายถึงว่ากลับไปคบคนเดิมก็จะสะกิดใจเรื่อยๆสุดท้ายมันก็แตกอยู่ดีเข้าใจไหมครับเหมือนแก้วที่มันร้าวมันก็แตกนั่นแหละอ่าประมาณนี้พอใส่น้ำไปเรื่อยๆมันร้าวมันรั่วมาเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ทนความเอ่อคุณคิดดูนะขนาดแก้วแก้วธรรมดาที่ยังไม่มีรอยตำหนิเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆมันก็ยังผุยังก่อนก็คือพูดง่ายๆว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราต้องเข้าใจครับทุกอย่างเข้ามาในชีวิตเราทุกอย่างก็ต้องสูญเสียออกไปเพราะมนุษย์เราเกิดมาเพื่อผัดพรากจำไว้เลยครับมนุษย์เราเกิดมาเพื่อผัดพรากเอ้าไม่จริงไม่จริงตอนคุณออกคือเรียกว่าหมดลมบนโลกใบนี้แล้วคุณจะสามารถเก็บไข่ไว้ได้บ้างแม้กระทั่งเหรียญอยู่ในปากยังเอาไปไม่ได้เลยครับอืมประมาณนี้หมดเวลาแล้วครับอ่าทีนี้อ่าความรักก็ประมาณว่าจะได้เจอคนรักเดิมแต่กลับมาไม่ดีประมาณนี้นะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ